คนอื่นที่ไม่ใช่ชองซานหนีไปซะ ยกเว้นอยากตายพร้อมมัน งั้นก็ตายให้หมดเถอะวะ
หลายคนที่ดู All of Us Are Dead คงรู้ว่าถ้าคุณโดนกัดคุณมีสิทธิ์เป็น 2 สิ่งคือซอมบี้และเซลบี้ แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นเซลบี้นะครับคุณจะมีพลังพิเศษ รวมไปถึงพละกำลังที่เหนือมนุษย์ โดยในเรื่องนะครับตอนนี้เนี่ยมีเซลบี้เพียง 6 คนเท่านั้นก็คือกวีนัมอึนจี คูวิทชองซาน คูพัก และคุณนัมรา เนื่องจากในซีซั่น1ความจริงแล้วนะครับเราควรจะมีเซียวบี้มากกว่า 6 คนตามที่ผมได้บอกไป บางคนก็เกือบจะเป็นเซียวบี้แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์เลยทำให้เขาพลาดโอกาสนั้นไป เรารู้กันว่าคุณสมบัติการเป็นเซียวบี้คือ 1. ไม่กลัวในขณะที่โดนกัด 2. มีจิตใจแน่วแน่และไม่เป็นไปในทางที่อ่อนไหว งั้นวันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าใครเกือบได้เป็นเซียวบี้ใน All of Us Are Dead
ไวรัสนี่คือเจตจำนงแห่งการเอาตัวรอด มันกลืนกินทุกเซลล์แทบจะในทันที มนุษย์ที่ติดเชื้อจะรู้สึกกลัวสุดขีด จนเริ่มโจมตีเพื่อที่จะอยู่รอด
1. ครูคัง ในตอนที่เขาเข้ามาหลบในห้องเด็กๆนะครับเขารีบบอกให้ทุกคนเอาโต๊ะกับเก้าอี้มาวางเพื่อกันซอมบี้ไว้ อย่างที่เรารู้ว่าถึงแม้เขาจะโดนกัด แต่เขากลับไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย เขามุ่งนะครับที่จะกันห้องไว้ ซึ่งผมว่านะเป็นไปได้ 2 กรณีคือ 1. ลืมว่าตัวเองโดนกัด 2. พยายามคิดเรื่องอื่น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นข้อไหนนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาจะมีโอกาสเป็นเซียวบี้สูงมาก แต่
ครูโดนกัดที่แขนใช่ไหมคะ
อันนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไม่ใช่แผลโดนกัดหรอก
ครูเขาบอกว่าไม่ได้โดนกัด
เปล่านะ ครูไม่ได้โดนกัดนะ
อีซักโอนโจดันพูดถึงรอยกัดที่แขนของเขาทำให้เขานึกขึ้นได้ แน่นอนว่าเด็กๆในห้องนะครับรีบออกห่างจากเขาแล้วก็พูดซุบซิบกัน สถานการณ์แบบนี้เลยทำให้จิตใจเขากังวล และรีบบอกว่าเขาไม่ได้โดนกัด ไวรัสนะครับรู้ว่าเขากังวลกับโกนิดๆเลยทำให้เขากลายเป็นซอมบี้นั่นเอง เสียดายมากนะครับไม่งั้นเนี่ยครูก็จะรอดละ
นี่อีซัก ทำไมมือเธอเย็นจัง
2. อีซัก ในขณะที่เธอกำลังช่วยเพื่อนผลักซอมบี้เพื่อรอประตูเปิด เธอดันพลาดโดนซอมบี้กัด แต่เธอนะครับกลับไม่สนใจและช่วยเพื่อนผลักซอมบี้ต่อไป เธอเลยเข้าข่ายไม่กลัวและสนใจเรื่องอื่นมากกว่าการโดนกัด เราจะเห็นว่าเมื่อเธอเข้าห้องนะครับ เธอทั้งคุยกับชองซานและโอนโจนานพอสมควร สิ่งนี้เลยยืนยันว่าเธอเกือบจะได้เป็นเซียวบี้แล้ว เพราะหากเราจำได้ นักเรียนคนแรกที่โดนครูห้องพยาบาลกัด ไม่กี่วิเขาก็กลายร่างแล้ว นั่นแปลว่าความเร็วช้าของการกลายร่างนะครับขึ้นอยู่กับความกลัว ในขณะที่สถานการณ์กำลังไปได้ด้วยดี อนโจนะครับดันทักว่ามือเธอเย็น นายอนก็เริ่มโวยวาย สิ่งนี้เลยทำให้อีซักนึกขึ้นได้ว่าตัวเองโดนกัด บวกกับชองซานนะครับรีบเข้ามากันเธอให้อยู่ห่างจากอนโจ สิ่งนี้เลยทำให้เธอกลัวและกังวล จึงทำให้เธอกลายเป็นซอมบี้นั่นเอง
ยืนโง่อยู่ได้เร็วๆเข้าสิ โยนออกนอกหน้าต่างไปเลย ไม่ ปล่อยฉันนะเร็วฉันกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเนี่ย ไม่เอานะเฮซัก
3. กยองซู ถึงแม้จะทำให้เราสับสนอยู่ช่วงนึงว่าตกลงเขาโดนกัดไหม แต่สุดท้ายนะครับที่เขาเลือดไหลออกจากจมูกเนี่ย เพราะในตอนแรกนะครับเขาโดนไม้กระแทกจากซูฮยอกเท่านั้น แต่ไม่วาย นายอนนะครับเอาผ้าเปื้อนเลือดซอมบี้ไปเช็ดแผลกยองซูเลยทำให้เขาติดเชื้อ แต่ในตอนแรกนะครับยังไม่มีใครรู้ว่ากยองซูติดเชื้อได้ยังไง เขาเลยยืนยันว่าเขาไม่ได้โดนกัด แล้วเขาจะติดเชื้อได้ยังไง สิ่งนี้เกือบทำให้กยองซูกลายเป็นเซียวบี้แล้ว แต่เหมือนเดิมครับนายอนโวกเวกโวยวายบวกกับทุกคนนะครับเริ่มบอกให้กยองซูออกไปอยู่ห่างๆ จังหวะนี้เลยทำให้เขากลัว ไวรัสนะครับเลยทำให้กยองซูกลายเป็นซอมบี้นั่นเอง
นายยอนเป็นคนฆ่ากยองซู ยอมรับไหมล่ะ แกคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน หัวหน้าห้องแล้วใหญ่เหรอ เธอเคยมองฉัน เป็นหัวหน้าห้องด้วยเหรอ
4. นายอน คือไม่คิดว่าจะเป็นหนึ่งในนี้นะ แต่เหตุผลเขาได้อะโอเค หลังจากที่ทุกคนนะครับจับได้ว่านายอนเป็นคนทำให้กยองซูกลายเป็นซอมบี้ แน่นอนว่าทุกคนนะครับพร้อมใจกันว่าเธอ ซึ่งคนที่ขึ้นที่สุดเลยก็คือชองซาน เธอน้อยใจ เลยตัดสินใจเดินออกไปแบบไม่สนชีวิต เธอรู้ว่าถ้าเธอออกไปนะครับ เธอได้โดนซอมบี้รุมกัดแน่ๆ แต่เธอก็ไม่สน สิ่งนี้จะไปเข้าข่ายเหมือนของอึนจี ที่ถึงแม้จะโดนกัดแต่ก็ไม่สนนั่นเอง แต่เรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณครูพักที่เข้าไปช่วยนายอน เลยเปิดโอกาสให้ครูพักนะครับโดนกัดและกลายเป็นเซียวบี้แทนสำหรับใครนะครับที่งงว่าครูพักเนี่ยจะกลายเป็นเซียวบี้ได้ยังไง สามารถกดที่ตัวไอด้านบนได้เลยครับผม
โทรหาพ่อทันทีถ้ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วพ่อจะรีบมาเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
ดีมาก พ่อไปก่อนนะเนอะ
และ 5 พ่อโอนโจ คนนี้นะครับบอกเลยว่าผมเสียดายมากๆ ระดับนักดับเพลิงผู้ถูกฝึกมาให้สามารถสู้และเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ต่างๆ เราจะเห็นว่าทั้งเรื่องนะครับเขาสามารถบวกกับซอมบี้ได้ทุกตัว แต่สุดท้ายนะครับพอโดนกัดเขาเป็นห่วงโอนโจ และกังวลว่าลูกเขาจะเป็นยังไงต่อไป เลยเข้าข่ายนะครับมีจิตใจไม่แน่วแน่และอ่อนไหว สิ่งนี้เลยทำให้เขากลายเป็นซอมบี้นั่นเอง
ซอมบี้ มีแต่ในหนังเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว
โอเค และนี่นะครับก็จะเป็นการเดาคร่าวๆของผม ใครคิดเห็นยังไงหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Whatever you want, can do anything. 너를 위해서 해줄 게 없.